โน่นก็นวัตกรรม นี่ก็นวัตกรรม เรามักได้ยินคำนี้บ่อยๆ ในคำโฆษณาสินค้าหรือบริการต่างๆ แล้วสรุปว่า นวัตกรรมคืออะไรกันแน่ เรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คำว่านวัตกรรม มีรากศัพท์มาจากภาษาลาติน แปลว่าทำสิ่งใหม่ขึ้นมา ประเทศไทยบัญญัติศัพท์มาจากภาษาอังกฤษ innovation จากคำกริยาว่า innovate แปลว่าทำใหม่ เปลี่ยนแปลงให้เกิดสิ่งใหม่ แนวความคิดนี้ได้ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยเน้นไปที่การสร้างสรรค์ การวิจัย และพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เกิดเป็นนวัตกรรมทางเทคโนโลยี หรือ Technological Innovation เพื่อประโยชน์ในเชิงพาณิชย์เป็นหลัก ความหมายของนวัตกรรมในเชิงเศรษฐศาสตร์ คือ การนำแนวความคิดใหม่ หรือการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่แล้ว มาใช้ในรูปแบบใหม่ เพื่อทำให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ โดยทำในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่น อาศัยการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา ให้กลายมาเป็นโอกาส และถ่ายทอดไปสู่แนวความคิดใหม่ ที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ตัวอย่างนวัตกรรม เช่น จากรถยนต์ธรรมดาที่ต้องใช้คนในการบังคับ มีการสร้างนวัตกรรมจนเกิดเป็นรถยนต์ไร้คนขับ การพัฒนานวัตกรรมหูฟังจากแบบมีสายเป็นแบบไร้สาย ซึ่งกลายมาเป็นสินค้าที่นิยมมากในปัจจุบัน หรือจะเป็นการคิดค้นวิธีใหม่ๆ ในการทำให้ผลไม้สุกเร็วขึ้น เป็นต้น จากตัวอย่างทำให้ความหมายของนวัตกรรมโดยรวม หมายถึงความคิด การปฏิบัติ หรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีใช้มาก่อน หรือเป็นการพัฒนาดัดแปลงจากของเดิมที่มีอยู่แล้ว ให้ทันสมัยและใช้ได้ผลดียิ่งขึ้น นวัตกรรมมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเราอย่างมาก โดยสร้างประโยชน์ให้กับหลากหลายแวดวง เช่น ความสำคัญต่อบริษัท องค์กร และธุรกิจ สำหรับธุรกิจใหม่ในปัจจุบัน สามารถเติบโตได้ด้วยนวัตกรรม เป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมกระบวนการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ สร้างคุณค่าจากความคิด และทันต่อแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันและอนาคต ช่วยให้องค์กรเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างความยั่งยืน ช่วยแก้ปัญหาในธุรกิจ โดยการคิดนอกกรอบ ทำให้ธุรกิจสามารถสร้างและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ และนวัตกรรมที่หลากหลาย เพื่อทำให้ธุรกิจโดดเด่นจากคู่แข่ง ช่วยเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการ ความสำคัญต่อการพัฒนาการศึกษา ทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้กระบวนการเรียนรู้ง่ายขึ้น เรียนรู้ได้มากกว่าเดิมในเวลาเท่ากัน ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ในทุกเวลา ทุกสถานที่ ผู้เรียนมีโอกาสตัดสินใจเลือกเรียนตามช่องทางที่เหมาะกับความสามารถ ผู้สอนสามารถจัดกิจกรรมได้หลากหลาย ลดเวลาสอนในชั้นเรียน เพราะบทบาทส่วนหนึ่งผู้เรียนทำเองได้ นอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายวงการที่นวัตกรรมกลายเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยส่งเสริมให้เกิดการพัฒนา จึงสรุปได้ว่า เมื่อนำนวัตกรรมมาใช้ จะช่วยให้การทำงานนั้นได้ผลดี มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลสูงกว่าเดิม ทั้งยังช่วยประหยัดเวลาและแรงงาน สามารถช่วยแก้ปัญหาในชีวิตให้ง่ายขึ้น เมื่อนำมาประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ อย่างเหมาะสม ก็สามารถเพิ่มมูลค่าหรือประโยชน์ให้มากขึ้นกว่าเดิม ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่หยุดคิดค้น และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมก็ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างประโยชน์ให้กับสังคม ประเทศ รวมถึงโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด